สี่นาฬิกาช่วงนี้กลับมาเกาะติดข่าวด่วน Breaking News กับทางไทยรัฐทีวีกับเหตุการณ์โรงงานผลิตเม็ดโฟมระเบิดที่กิ่งแก้วสมุทรปราการต้องย้ำว่านี่คือรายการสดแต่เมื่อสักครู่เป็นรีรัน
ใช่ค่ะ
ไทยรัฐเจาะประเด็นที่จัดไปสักประมาณห้าทุ่ม
อืม
นะตอนนี้มีความคืบหน้ารายงานเข้ามานะฮะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมนี่คือ หนึ่ง วันกับอีก ห้าสิบเอ็ด นาทีแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์โรงงานเม็ดโฟมผลิตเม็ดโฟมระเบิดนะคะ
ครับ
ตอนนี้เท่าที่ได้ยินรายงานล่าสุดมาคือเหมือนว่าจะสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วไปติดตามสถานการณ์สดๆตอนนี้กันเลยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
อืม
Thairath ทีวีนะคะคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีอีกครั้งครับคุณนรัชพรครับคุณรัตนัยครับต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะเพราะว่า
ครับ
เมื่อ สิบนาทีที่แล้วเนี่ยต้องบอกความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอย่างหนักแน่นอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แล้วก็ไม่มีการหยุดพักผ่อนนะครับทำให้สิ่งที่พวกเขาคาดหวังมากที่สุดก็คือว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเนี่ยเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเพลิงเนี่ยสงบลงจริงๆแล้วก็ไม่มีกลุ่มควันเนี่ยลอยขึ้นมาเหนือภาคพื้นดินแล้วนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนที่อยู่ด้านหลังของโครงเหล็ก ของภาพที่กำลังที่จะ ฉายออกไปอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับคือจะมีกลุ่มเล็กตรงนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกผมเมื่อกี้นะฮะที่มีการขนอุปกรณ์ออกไปเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
จุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจุดย่อยที่เป็นฝาฝาวาล์วของก๊าซเนี่ยย่อยๆสามจุด ตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขายังไม่ไว้ใจสักทีเดียวนะฮะแม้ว่าไฟจะดับลงแต่ว่าเขาจะมีการฉีดน้ำเลี้ยงแล้วก็ฉีดโฟมเลี้ยงตรงนั้นไว้ก่อนเพื่อรอจนมันแน่ใจว่ามันจะไม่เกิดไฟประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วจริงๆเนี่ย เขาถึงจะ มีการหารือต่อไปว่าจะ หยุดการฉีดน้ำเมื่อไหร่หรือหยุดการฉีดโฟมเมื่อไหร่แต่ตอนนี้คือแม้ไฟจะดับลงแต่เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงระดมน้ำระดมโฟมเนี่ย ฉีดอัดเอาไว้เพื่อ ระบายความร้อนในภาคพื้นดินเนี่ยให้มันกระจายขึ้นมาเพื่อลดอุณหภูมิ ด้านล่างนะฮะแล้วก็
ครับ
จะเห็นว่ารถของเจ้าหน้าที่ปภสองคันเนี่ย นั่นคือรถน้ำแล้วก็รถของอุปกรณ์ที่มีโฟมนะฮะสแตนบายอยู่ตรงนั้นเพราะว่า เขาเขามีบทเรียนจากเมื่อตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนที่เราเห็นมาแล้วก็คือว่าหลังจากที่ ไฟมันดับลงเนี่ยแล้วมีการขนถ่ายอุปกรณ์ออกไปแป๊บเดียวไฟมันปะทุขึ้นมารอบนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังคงขอ standby อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วดูให้มันแน่ใจครั้งหนึ่งแล้วค่อยมาประเมิน
อืม
ค่ะ
อีกทีว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปในภาคเช้านี้ครับ
อ่า
ค่ะ คุณณัฐพงษ์
แสดงว่ายังไม่มีการถอนกำลังทั้งคนทั้งรถต่างๆออกมาเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่พอไฟดับปุ๊บถอนกำลังมาคือตอนนี้ยังยังอยู่กันหมดเลยใช่ไหมฮะ
เจ้าหน้าที่บางส่วนเจ้าหน้าที่บางส่วนครับใช้คำว่าบางส่วนมีการถอนกำลังออกไปบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าพวกเขาทำงานกันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องบางคนทำงานเกินมากกว่า สิบห้า สิบหก ชั่วโมงบางคนลากมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีการผลัดเปลี่ยนกำลังกันนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้กำลังพลอาจจะบางตาลงแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการทิ้งหน้างานซะทีเดียวยังมีเจ้าหน้าที่สแตนบายอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ นายถ้าผมประเมินด้วยสายตานะครับน่าจะไม่ต่ำกว่านั้น
ครับ
คุณณัฐพงษ์คะสำหรับวิธีการครั้งล่าสุดเนี้ยค่ะที่เขาเข้าไปควบคุมเพลิงอะค่ะเป็นวิธีการเดียวกับเมื่อตอนช่วงประมาณสักห้าทุ่มไหมคะคือการฉีดโฟมเลี้ยงแล้วก็เข้าไปปิดวาล์วหรือว่าเป็นการฉีดโฟมอย่างเดียว
อ่าเป็นเป็นกลยุทธ์วิธีเดิมฮะก็คือเป็นการฉีดโฟมแล้วก็ฉีดน้ำเลี้ยงเพื่อดูว่ารอยรั่วของก๊าซเนี่ยมันมาจากตรงไหนแล้วก็ดูว่าเขาจะควบคุมอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่มันสอดคล้องและทำให้ไฟมันดับลงได้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีในเรื่องของสภาพอากาศนะครับเพราะว่าในตอนห้าทุ่มเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันมีฝนตกลงมาเล็กน้อยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไม่มีฝนไม่มีลมนะครับลมมันไม่ได้หวนเปลี่ยนทิศไปทางถังก๊าซที่ความกังวลกันเหมือนเหมือนเมื่อตอนช่วงห้าทุ่มมันเลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานง่ายแล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรในการทำงานทำให้งานมาสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
ฮะแสดงว่ายืนยันไม่มีฝนตกนะเพราะว่าตอนแรกมีรายงานว่าแถวบางนากมห้ามีฝนตกมันไม่ได้เลื่อยไล่มาถึงตรงกิ่งแก้วนะฮะ
อ่าตรงนี้ตรงนี้ยืนยันครับตรงนี้ยืนยันว่าในตลอดตั้งแต่ตีสามถึงตีสี่ตอนนี้ที่ที่ผมยืนรายงานอยู่ขณะนี้เนี่ยไม่มีฝนตกลงมาครับ
ครับ
คุณณัฐพงษ์คะจากการรายงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยมีอาการหรือว่าอะไรบ้างไหมคะจากจากฝุ่นควันสารเคมีที่มันเกิดขึ้นจากการระเบิดครั้งนี้
เออ ในในตัวของคุณณัฐพงษ์เองเนี่ยนะฮะเรามีผลกระทบอะไรกับสารเคมีที่เราเข้าไปทำงานไหมฮะ
อ๋อ
อุปสรรคอันดับแรกเลยครับก็คือในเรื่องของมลพิษของของสารเคมีตัวนี้ครับแต่โชคดีว่าเพราะทางทีมข่าวเองเนี่ยและทางทีมงานของเราเนี่ยมีมีอุปกรณ์ safety เป็นหน้ากากเป็นหน้ากากอนามัยที่เป็นป้องเป็นอากาศเอ่อเป็นเป็นตัวป้องกันแก๊สนะครับก็เลยทำให้
อืม ครับ
พวกเราเนี่ยไม่ไม่มีผลกระทบหรือไม่มีอุปสรรคอะไรในการยืนณตรงนี้แต่ว่า
ค่ะ
อย่างที่ผมเคยบอกไปในการรายงานครั้งก่อนๆก็คือว่าเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีเครื่องมือไม่ได้มีหน้ากากแบบที่เรามี
อืม
ตรงนี้
ฮะ
อืม
เนี่ยบางคนจะไม่ได้สามารถยืนฉีดน้ำยืนฉีดโฟมได้ตลอดแล้วก็มีมีการต้องมีการผลัดเปลี่ยนกันเข้าเข้าออกออกเพราะว่าสารเคมีเนี่ยกลิ่นค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็
ครับ
สูดดมเข้าไปแป๊บเดียวเนี่ยอย่างจากตัวผมเนี่ยตอนแรกยอมรับนะครับว่าช่วงหัวค่ำตอนสี่ห้าทุ่มเนี่ยที่มีการรายงานที่ต้องมีการถอดหน้ากากแล้วใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันโควิดกันธรรมดาเนี่ยค่อนข้างจะแสบจมูกแล้วพอดมไปแป๊บเดียวมันก็จะเกิดอาการ
ค่ะ ค่ะ
มันมึนเราก็รู้สึกแบบว่าเหมือนจะไม่อยากหายใจครับมันหายใจไม่ค่อยออกก็ยอมรับว่านี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่งเลยครับ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณคุณณัฐพงศ์มากนะคะสำหรับการรายงานในสถานการณ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงตอนเนี้ย
ได้ครับ อ่า
ตีสี่แล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณคุณณัฐพงศ์ค่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งสักประมาณตีห้านะฮะอ้าว
ครับ ครับ
อืม
ย้ำแบบนี้ว่าตีสามห้าสิบเพลิงสงบไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ควบคุมได้แล้วนะฮะแต่ยังคงต้องฉีดโฟมฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไม่ให้มันมาทุขึ้นมาอีก
อืม ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีทั้งรถน้ำรถโฟมสองคันที่สแตนบายอยู่หน้างานเพื่อรอเลี้ยงแล้วก็ควบคุมอุณหภูมินะคะ
นะฮะ อืม
เพื่อป้องกันว่าถ้ามันปะทุขึ้นมาอีกเนี่ยจะได้สามารถจัดการได้ทันท่วงที
ครับอุปสรรคเรื่องฝนก็ไม่ได้ตกลงมาตามที่กังวลนะฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมตีห้านะฮะพักกันก่อนสักครู่ฮะ
อืม ใช่ค่ะ